มะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคะสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
พรัมมาจโรกาธิปติสหัมปติ กัตอัญชลีอันทิวรังอายาจทา สันติทะสตาปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ จิตตังรักเขทะเมธาวีติณ บัดนี้อาตมภาพ จะได้รับประทานแสดงพระสัทธรรมเทศนา ในจิตตกถาพรรณนาว่าด้วยเรื่อง ผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตอย่างไร พอเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา ประดับปัญญาบารมี แด่ญาติโยมสาธุชนผู้มาร่วมชุมนุมกันณสถานที่แห่งนี้ พอสมควรแก่เวลา ดำเนินความว่าผู้มีปัญญา พึงรักษาจิตอย่างไร ในที่นี้ก็จะพอพูดถึงเรื่อง ปัญญากับความรู้และจิตพอกระชับย่นย่อเสียก่อนจะได้ทำความเข้าใจ ผู้มีปัญญาก็หมายถึงว่าผู้มีวิจารณญาณในการพิจารณาตามสถานการณ์ตามความเป็นจริง ผู้มีความรู้หมายถึงว่าผู้ที่ศึกษามาดีแล้วฝึกฝนจนเชี่ยวชาญ ยกตัวอย่างนายช่างไม้ นายช่างไม้เป็นผู้มีความรู้เรื่องไม้ ก็รู้ว่าไม้ชนิดนี้มีความแข็งมีความอ่อนและเป็นไม้ยืนต้นและไม้ชนิดนี้ใช้กับงานประเภทใด เขาก็จะเอาไม้ตัวนั้นมาทำโต๊ะมั่งมาทำเก้าอี้บ้างทำเฟอร์นิเจอร์บ้างทำเสาบ้านบ้างทำบ้านบ้าง นี่คือพวกมีความรู้ แต่ปัญญานั้นอยู่ตรงนี้ตรงที่ว่านายช่างไม้นี้ก็เอาไม้ไปทำโต๊ะนักเรียนแต่ว่าก็ตัดขาไม้ออกแล้วก็เจียแล้วก็ขึงเป็นสกรูทำให้สั้นบ้างทำให้ยาวบ้าง ปรับตามระดับการ การนั่งของผู้ที่จะศึกษานี่เรียกว่าเป็นผู้มีปัญญา ปัญญาในทางพระพุทธศาสนาในคัมภีร์สังคีติสูตรที่พระอัครสาวกธรรมเสนาบดีพระสารีบุตร ท่านวางหลักไว้สามประการ หนึ่ง สุตตมยปัญญาคือปัญญาเกิดจากการฟัง ต้องมีสัมมาทิฏฐิ สอง จินตามยปัญญาปัญญาเกิดจากการคิด คือต้องมีสัมมาทิฏฐิอีก ภาวนามยปัญญาปัญญาเกิดจากการเจริญภาวนาก็ต้องมีสัมมาทิฏฐิอีก เพราะตัวปัญญานี้จะขาดสัมมาทิฏฐิและสังกัปโปไม่ได้ความเห็นชอบและความดำริชอบต้องอยู่คู่กับปัญญา ทีนี้พอเรารู้ว่าปัญญาตัวนี้เกิดขึ้นอย่างนี้แล้วพระพุทธองค์ทรงวางหลักของปัญญาไว้เหมือนดอกบัวสี่เหล่า คนบุคคลทั่วไปมีปัญญาเหมือนดอกบัวสี่เหล่าทรงอุปมาอย่างนี้ว่า หนึ่งผู้ที่มีความฉลาดมากเรียกว่าโอคติตัญโยเป็นผู้ที่มีความฉลาดมากเวลาเห็นข้ออัด คือหัวข้อแล้วก็สามารถคิดและบรรลุธรรมได้เลยนี่คือผู้ที่มีปัญญามากพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเป็นประเภทดอกบัวที่โผล่พ้นน้ำคือสามารถจะ ชูแสงและก็บานออกช่อได้เลย ประเภทที่สองคือบุคคลที่มีความฉลาดปานกลางคือ เป็น วิปัชชิ ตัญญูคือเป็นผู้ที่มีความฉลาดปานกลาง คือเห็นข้อหัวธรรมแล้วก็ยังไม่เข้าใจแต่ต้องอธิบายพออธิบายแล้วก็เข้าใจและบรรลุธรรม ประเภทที่สามคือบุคคลที่ฉลาดน้อยและบุคคลประเภทนี้อยู่ในขั้นค่ายอยู่ในข่ายของพระโสดาบันเป็นผู้ฉลาดน้อยแต่ว่าพอเห็นข้ออัดแล้วก็ยังไม่เข้าใจ จึงต้องอธิบายอธิบายก็ยังไม่เข้าใจอีกก็เลยต้องปฏิบัติความเพียรจนเข้าใจ ยกตัวอย่างเช่นพระโสน กริวิสะเป็นผู้มีความเพียรจนเท้าแตกจนพุทธองค์จงมาตรัสว่าขอให้เธอจงผ่อนเสียบ้างแล้วก็ใช้อุปมาเหมือนพิณสามสาย จนบรรลุธรรมไป ข้อที่สี่บุคคลประเภทนี้เป็นบุคคลที่พระพุทธองค์ทรงเหนื่อยหน่ายเหลือเกินเพราะว่าสอนเท่าไหร่ก็ไม่จำคือมีสัมมาคือมีมิจฉาทิฏฐิแล้วคือความเห็นมันผิดแล้วก็ไม่อยากจะเอาอะไรแล้ว คือในตัวตัวก็ไม่เอาอะไรแล้วความรู้ก็ไม่เอาเป็นบุคคลที่ว่านอนสอนยาก คือไม่เอาอะไรแล้วบุคคลประเภทนี้เปรียบเหมือนดอกบัวที่อยู่ใต้โคลนตมเป็นอาหารของเต่าและปลาต่อไป เมื่อทราบความรู้ปัญญา ทีนี้ก็ขอจะเอ่ยถึงจิต ได้พอสมควรให้กระชับย่นย่อต่อเวลา จิตนี้คือสภาพที่เป็นนามสามไม่สามารถจับต้องได้ อุปมาเหมือนลิงที่กระโดดไปมาแล้วว่องไวมากไม่สามารถจับเขาได้เลย จิตของเขาเนี่ยก็จะเหมือนกับอุปมาก็เหมือนน้ำอีกมักจะไหลลงต่ำเหมือนสายน้ำที่ไหลลงต่ำไปสู่กิเลส ถ้าเราไม่รักษาไว้ไม่คุมไว้ก็จะไหลไปสู่อำนาจของโทสะอำนาจของโทสะนี้ก็จะตกไปอยู่ในอบายเขามีอบายนะตัวโทสะเนี่ยคือความโกรธเนี่ยเขามีอบายก็คือตกไปอยู่ในนรกภูมินะครับ แล้วก็ในส่วนของอำนาจที่ไหลลงไปสู่อำนาจโลภะเขาเรียกความโลภโลภเกินเกินปุนิสัยของปุถุชน คือปุถุชนธรรมดาเนี่ยเขาก็โลภในพอเข้าข่ายของเขาแต่นี่คือโลภอยากได้อยากมีอีกอันนี้ก็มีเปตภูมิเป็นที่สุด นะครับส่วนอำนาจที่สามคืออำนาจของความหลงอำนาจของความหลงนี่มี ภูมิของสัตว์เดรัจฉาน ภูมิของสัตว์เดรัจฉานนี่เป็นอำนาจของความหลงโดยแท้เลย และตัวหลงนี่แหละ เป็นตัวสำคัญที่สุดที่ทำให้ วัฏฏะสงสารเราท่านทั้งหลายจะต้องมาอยู่กันตรงนี้ เพราะสติเท่านั้นที่จะต้องควบคุมเขาตามรู้ตามดูเขาไป อย่างกลางๆไม่แทรกแซง พุทธองค์ทรงวางหลักอันเอกอกเลยให้พวกเราและท่านทั้งหลายไว้ปฏิบัติก็คือหลักของฐานอันมีสตินั้นที่ตั้งเรียกว่าสติปัฏฐานสติปัฏฐานมีสี่อย่าง กายานุปัสสนาสติปัฏฐานว่าด้วยเรื่องกายเป็นที่ตั้ง พูดถึงเรื่องการยืนเดินนั่งนอนดื่มกินพูดคิดเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานพูดถึงเวทนาเป็นที่ตั้งจิตตานุปัสสนาปฏิปัฏฐานพูดถึงเวทนาสุขทุกข์ไม่สุขไม่ทุกข์ ธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานพูดถึงธรรม ขอให้ท่านทั้งหลายจงพิจารณาว่า สิ่งที่เราเกิดมานี้ ไม่สามารถเอาอะไรไปได้เลย สิ่งที่เอาไปได้ก็คือความดีและความไม่ดี สิ่งที่ทิ้งไว้ได้ก็คือความไม่ดีและก็ความดีอีกเช่นกัน ดังที่ กรม สมเด็จ พระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรสท่านทรงประพันธ์ บทประพันธ์นี้ ไว้น่าคิด <coughs> พฤษภกาสรอีกุญชรนันปดบง โททนเสน่งคงสำคัญหมายในกายมี นรชาติวางวายมรายสิ้นทั้งอินทรีย์สถิตทั่วแต่ชั่วดีประดับไว้ในโลกา ดังนั้นพอจะสรุปได้ว่า ผู้มีปัญญาเขาก็พึงรักษาจิตไม่ให้คิดออกไปนอกลู่นอกทางเพราะจิตเขาเข้มแข็งเขารักษาจิตอยู่เสมอ รักษาด้วยอะไรรักษาด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานควบคุมกายวาจาและใจให้อยู่ในกรอบควบคุมอย่างกลางๆให้เขามีความสบายที่สุดอย่าไปกดดันจิตของเราเพราะจิตของเรามันโรดโผนทะโยทะยานอยู่แล้ว ทำดีละความชั่วทำจิตใจให้ผ่องใส แล้วก็ยกจิตของเราขึ้นสู่การเจริญภาวนาคือยกจิตให้สูงขึ้น เข้าถึงสุขอันเป็นสุขสวรรค์นิพพานมรรคผลนิพพานตามลำดับไป ดังสมกับสุภาษิตที่ยกขึ้นในเบื้องต้นว่า จิตตัง ลักเขถะเมธาวีผู้มีปัญญาพึงรักษาจิตอย่างนี้ ดังชี้แจงแสดงมาเทศนาวสาเน ในการเป็นที่สิ้นสุดแห่งพระสัทธรรมเทศนา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ ขอเดชะคุณพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ เจริญสุขสิริศักดิ์มีหลักฐาน ขอเดชะคุณพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผ่องผุดพ้นผองภัย ขอเดชะคุณพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนเกินไข ขอเดชะคุณพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัย เจริญวัยเจริญศรีทวีสุขทุกประการ เทศนาบรรหารดังที่อัตมภาพได้แสดงมา ก็พอสมสมัยแก่เวลาขอสมมุติยุติจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มี ด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังคิปเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีริสานิจจังปัจจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลัง